ครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับ ซีรีส์นะครับ100หลักคิดสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับพอดแคสต์ของเรานะเราจบไปแล้วครับ5 EP นะครับแล้วก็ผ่านไปแล้ว3หลักการคิดนะครับก็คืออย่านอนตื่นสายอย่าให้ทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะมาคู่กันถ้าเราพูดนะให้มันต่อกันก็คืออย่าคอยวาสนานะครับ แน่นอนนะฮะก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมก็จะมีคำพูดหรือคำคมก็ได้นะครับของ บุคคลบางบุคคลนะฮะมาพูดเปรยให้ฟังก่อนตลอดนะครับวันนี้ผมขอนำเรื่องราวนะครับแล้วก็คำพูดนะฮะของดารานะครับท่านหนึ่งนะฮะเป็นดาราฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือคุณ ซิลเวสเตอร์สตาโลนนะฮะผมเชื่อว่าพอพูดไปเนี้ยนะฮะคนที่เกิดยุค 90 80 จนไปถึง 60 และไล่หลังไปเรื่อยๆนะครับชื่อนี้ทุกคนรู้จักนะครับแต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกนี่ก็คือ เจ้าของพระเอกในเรื่องของแรมโบ้นะครับแล้วก็เรื่องอะไรนะ ร็อกกี้นะครับซึ่งเรื่องร็อกกี้แหละครับทำให้มันเป็นวลีนะครับที่เราสามารถเอามาสู่เรื่องนี้ได้นะครับซึ่งคุณซิลเวสเตอร์สตาโลนนะครับเคยได้พูดไปว่านะฮะณตอนนี้เขามีนักข่าวสัมภาษณ์นะครับ เป็นพิธีกรสัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าแทนที่ผมเนี่ยจะนั่งรอ ให้เจ้าหนี้มาทวงหนี้นะฮะหรือมาทวงเงินก็เนี่ยครับผมตัดสินใจเขียนบทหนังเรื่องร็อกกี้ เสร็จภายใน3วันแล้วนำไปเสนอตามสตูดิโอต่างๆในฮอลลีวูดพอรู้ตัวอีกทีนะครับหนังที่ผมเขียนทำเงินได้ถึง100ล้านดอลลาร์ เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ใช่100ล้านบาทนะครับเป็น100ล้านดอลลาร์นะครับ สิ่งที่คุณร็อกกี้นะครับมาชื่อคุณร็อกกี้นะ <laughs> ผมชอบนะครับก็คือคุณซิลเวสเตอร์สตาโลนเขาพูดเนี่ยนะครับเปรียบเทียบว่าณแทนที่ว่าเขาจะนั่งรอโอกาสนะครับหรือว่านั่งปล่อยให้เวลามันผ่านไปเขาใช้เลยครับ เอาตัวเองทำนะฮะแล้วก็กลายเป็นว่า สิ่งที่เขาทำมันส่งผลทำให้เขาหมดหนี้หมดสินไปได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ซิลเวสเตอร์ได้เผชิญมาแล้วก็นำมาเล่านะครับเป็นแนวทางเป็น guideline พวกเรารู้นะครับ ถ้าบอกว่าถ้าวันนี้นะครับเรา เอาแค่ว่าสักวัน จะรวยภายในพริบตานะฮะผมเชื่อ 80% ถ้าคนไทยนะฮะสิ่งที่เราจะทำให้เรารวยคืออะไรครับลอตเตอรี่นะฮะถ้าบอกพริบตานะครับ แต่ผมบอกว่าเฮ้ยเราเปอร์เซ็นต์ในการซื้อลอตเตอรี่คือจริงๆเป็นการลองเสี่ยงนะครับที่ถามว่าดีไหม มันก็ถ้าคุณไม่ได้ซื้อเยอะแล้วซื้อแค่คิดว่าทำบุญแล้วคุณซื้อแบบไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับเดือนละใบ งวดละใบอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้กินเงินเดือดร้อนเงินเรามากครับคุณซื้อได้แล้วก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นการช่วยเหลือสังคมอ่ะอันนี้คุณซื้อได้แต่หลายๆคนเองเวลาซื้อเนี่ยแบบซื้อแบบเฮ้ย ซื้อต้องให้ถูกหรือซื้อพยายามอยากให้ถูกแล้วซื้อเยอะอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคิดว่าหวังว่าจะรวยในพริบตานะครับซึ่งผมบอกว่ากลับมาสู่โลกความจริงนิดนึงนะครับเพราะโอกาสในการถูกลอตเตอรี่นะครับน้อยมากนะครับเปอร์เซ็นต์มันเป็น 0.001 หรือ 0.07% ด้วยซ้ำนะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับ เราเนี่ยจะไปนั่งรอวาสนานะฮะจะบอกว่าแบบฟุกๆไม่ได้นะครับคนที่รวยเนี่ยนะครับต้องหาโอกาสนะครับไม่ใช่คอย โอกาสให้เข้ามานะครับไม่เชื่อลองมองย้อนกลับไปดูนะฮะมีกี่คนนะฮะที่ประเทศไทยนะครับที่ เป็น เศรษฐีนะฮะหรือเป็นผู้ประสบความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับเราลองดูว่าวันนี้ เขาอยู่เฉยๆแล้วโอกาสวิ่งเข้ามาไหมนะฮะส่วนใหญ่บางคนบอกเฮ้ยก็มีนะที่โอกาสวิ่งเข้ามาแต่ผมเชื่อนะฮะว่าเขาพยายามวิ่งเข้าหาโอกาสไม่มากก็น้อยนะครับแล้วโอกาสก็วิ่งเข้ามาหาเขาเองนะครับประมาณนั้นนะสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเจ้าสงเจ้าสัวนะครับผมเชื่อว่าเขาไม่อยู่เฉยเขาไม่รอเขาจะไม่รอคำว่าฟุกนะครับเขาจะเชื่อว่าเขาทำได้นะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมยกไปคือคุณซิลเวสเตอร์ สตาโลนนะครับก็เป็นกรณีที่น่าเอาอย่างนะครับแล้วก็น่าศึกษามากนะครับชายคนหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นหนี้เป็นสิน ไม่มีอนาคตเลยนะฮะณตอนที่ก่อนที่เขาจะเขียนบทล็อกกี้ขึ้นมานะครับแทนที่เขาจะจมปลักกับความทุกข์นะฮะเขากลับลงมือสร้างงานเขียนบทไปเสนอนะครับทำให้ตัวเองกลายเป็นดารานักแสดง เงินล้านที่มีชื่อเสียงดังก้องไปทั่ว ดินแดนอเมริกันนะครับในชั่วข้ามคืน ถามว่าวันนี้คุณซิลเวสเตอร์ สตาโลนเนี่ยนะครับไม่รอครับวาสนาครับเขารู้ว่าเขาเป็นหนี้และเจ้าหนี้กำลังจะมาตามหนี้เขาแน่สิ่งที่เขาทำคือเขาไม่รอเฮ้ยต้องไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อให้ถูกนะฮะแต่เขาเลือกอย่างแบบเฮ้ยทำยังไงก็ได้ทำในสิ่งที่เขาอาจจะถนัดแล้วก็ลองทำดูนะครับเสนอจนมันผ่านจุดนั้นมาได้นะครับซึ่งเรื่องในทำนองนี้นะครับเคยเกิดขึ้นตลอดเวลาครับมันมักเกิดกับใครก็ได้นะครับตามที่เขาไม่ยอมแพ้นะครับต่อโชคชะตาแม้ว่าโชคชะตามันจะร้ายแรงอะไรก็ตามนะครับงานไม่มีเงินร่อยหรอแต่หากเขาก็ตื่นรือร้นครับ แทนที่จะคอยโอกาสวิ่งเข้ามานะครับเขาเลือกวิ่งเข้าไปดักหน้าไปยังสถานที่เต็มไปด้วยโอกาสและไม่รอช้าที่จะ ตะครุบมันด้วยมือของเขาเอง นะครับ สิ่งนี้บอกว่าเฮ้ยอย่ารอให้โอกาสวิ่งเข้ามาครับสิ่งที่คุณต้องทำคือวิ่งไปหาโอกาสหรือวิ่งไปนะครับหรือว่าทำในสิ่งที่มันจะทำให้โอกาสวิ่งเข้ามาหาคุณหรือคุณทำไปเรื่อยๆครับผมเชื่อว่า โอกาสเนี่ยมันจะพยายามวิ่งเข้ามาหาคนที่เหมาะสม นะครับหลายครั้งโอกาสจะไปหาคนที่ไม่เหมาะสม พอคนที่ไม่เหมาะสมไปเจอโอกาสเขาก็ได้ไม่ได้สนใจโอกาสนั้น แต่ผมเชื่อว่าพอโอกาสนะครับมันเจอคนที่เหมาะสมแล้วมันวิ่งเข้ามาและคุณเตรียมความพร้อมกับโอกาสนั้น บอกเลยครับว่าคุณจะสามารถทำให้โอกาสนั้น งอกเงยได้เลยนะครับ ก็หลักๆเลยอย่าไปคิดนะครับว่าคนเราในแข่งวาสนากันไม่ได้ครับ มันเป็นแค่คำที่สร้างความคิดนะครับที่จำกัดเท่านั้นมองก่อนเฮ้ยเราไม่มีวาสนานะครับ ไม่ใช่นะครับ จะบอกว่าเรื่องวาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของแนวความคิดนะของเอเชียนะครับเอาบอกคนไทยก็ได้เราเชื่อเรื่องวาสนาโอ้คุณเราไม่มีวาสนาได้เหมือนเขาหรอกนะครับจริงๆแล้วถ้าเราปลดคำนี้ออกนะครับโดยเฉพาะชาว ต่างชาตินะครับเป็นชาวยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ได้ดูครับวาสนาคืออะไรเขาไม่รู้นะฮะเขาไม่ได้สนใจนะครับ เขาแค่ลงมือทำอย่างสุดความสามารถนะครับแล้วความสำเร็จก็จะมาถึง นี่คือสิ่งที่คนต่างชาติคิดนะเพราะเขาไม่ได้เชื่อเรื่องโชคลางไม่ได้เชื่อเรื่องวาสนานะครับเพราะเชื่อว่า สิ่งที่เขาทำมันจะตอบแทนเข้ามาโอกาสจะเข้ามาเองนะครับ ถ้าคุณยังหวังกับวาสนานะฮะอยู่ในตอนนี้นะฮะคุณ ย่อมต้องคอยต่อไป นะ <laughs> คอยไปเรื่อยครับเพราะคนไทยรุ่นใหม่เนี่ยปัจจุบันนี้เอาตรงๆนะ ผมว่า คนที่เป็นเจนใหม่นะครับ Gen X Gen Y Gen Z ตอนนี้ เขาชอบที่จะ active นะครับ คือทำไปเลยแบบไม่รอนะครับวาสนาเขาเดินหน้านะครับหาโอกาสอย่างเดียวเราเห็นว่าในประกวดเด็กเริ่มกล้าแสดงออกขึ้นเด็กเริ่มที่จะฝันแล้วเดินตามฝันมากขึ้นนะฮะแล้วเด็กเขาพยายามที่จะหาโอกาสเองมากขึ้นซึ่งต่างจากเมื่อก่อนที่เราบอกว่าคือแต่ก่อนยุคเรานะครับยุคประมาณสัก80 90 การที่เราจะไปเป็นดารานักแสดงเป็นนักร้องเนี่ยถ้าผมเป็นฝันที่เป็นไปได้ยากมาก ใช่ไหมครับและคราวนี้พอมันผ่านระยะเวลามานะครับเราเริ่มเห็นโอกาสและมีเวทีหลายๆขึ้นนะฮะแล้วคราวนี้ปรากฏว่าพอรุ่นลูกรุ่นหลานเรานะครับรุ่นที่หลังเราหน่อยรุ่นยุค Gen Y อย่างเงี้ยครับเด็กเริ่มจะเป็นไงไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นนะครับไป ฝึกออดิชั่นอย่างเงี้ยครับเห็นไหม สังคมมันเปลี่ยนเขาคิดจะวิ่งเข้าหาโอกาสนะครับมากกว่าให้โอกาสวิ่งมาหาเขานะครับ เพราะนั้นนะฮะในเรื่องตรงนี้เราสามารถสรุปได้เลยนะครับว่า วันนี้ไม่ต้องไปสนนะครับว่าดวงคุณเนี่ยจะเปิดหรือไม่เปิดนะฮะ ไม่ต้องไปรอครับว่าจะมีถ้าคุณเป็นผู้หญิงอย่าไปเฮ้ยจะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวมานะฮะเหมือนในหนังนะครับเดี๋ยวเราจะเจอเศรษฐีเดี๋ยวจะเจอคนรวยเหมือนนางเอกมาชอบอันเนี้ยบอกเลยนะมันเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราจะมีแบบนั้นเข้ามา หากคุณอยากประสบความสำเร็จจริงครับก็ต้องเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ครับ หากไม่มีงานทำก็จง หางานตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ หากอยากได้เงินนะครับก็วางแผนการลงทุน นะฮะนับแต่นาทีนี้เลยนะครับไม่ต้องไปสนว่าเราจะมีวาสนาหรือไม่นะครับคิดในแง่ที่ง่ายดายหากคุณไร้วาสนาจริงๆคุณจะยอมตายยอมแพ้ทุกอย่างหรือจะสู้เพื่ออยู่รอด โอกาสจะวิ่งมาไม่รู้แต่ฉันจะวิ่งไปนะครับอย่างน้อยฉันก็รอดดีกว่า ปล่อยตัวเองตายไปกับ การยอมแพ้ นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านเริ่มนะครับเลยไม่ต้องไปรอวาสนาครับเริ่มต้นทำเลยแล้วเดี๋ยววาสนาเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองนะครับผมเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนจบคุณ J.K. Rowling นะครับเชื่อไหมครับคุณ J.K. Rowling เนี่ยนะครับเป็นคนที่เขียน นิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งเป็นนิยายที่ขายดีนะฮะลองณตอนที่ขายดีมากนี่เขาจะลองจากคัมภีร์ไบเบิลนะครับโอเคไหมซึ่งขายดีมากครับเดิมทีเขาเป็นแค่คนที่เขียนหนังสือนะครับแล้วก็ เขียนแล้วบางทีส่งไปไม่มีใครนะแต่คุณ J.K. Rowling นี่ไม่ยอมนะครับ J.K. นี่เขียนหนังสือเขียนเรื่องนี้แล้วนำไปเสนอจนมีนะครับ เหมือนกันกับ คุณสวินเตอร์นะครับที่มีคนมานะครับเห็น มันน่าอ่านแล้วตีพิมพ์ครับปรากฏว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกตีพิมพ์แล้วยอดขายกระฉูดฮะ ทำเป็นหนังก็รายได้กระฉูด J.K. Rowling กลายเป็นคนที่ทรงอิทธิพล ประสบความสำเร็จโดยที่เขาไม่รอว่าต้องรอโอกาสต้องคือเขาเขียนเสร็จแล้วเขาก็จินตนาการส่งไปโดนปฏิเสธก็ส่งที่ใหม่ไปเรื่อยๆจนเขากลายเป็นเหมือนเศรษฐีนีนะครับแล้วก็เป็นเหมือนผู้อำนวยการสร้างของหนังนะครับ ด้วยซ้ำ นั่นคือคนที่เขาไม่ได้รอวาสนานะครับวันนี้เราจะเป็นคนที่รอแล้ว ค่อยๆหมดลมหายใจหรือเราเป็นคนที่สู้ต่อไปเพื่อมีลมหายใจที่ดีขึ้นดีขึ้น และชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับวันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับเราเจอกัน EP หน้านะครับใครมีความเห็นอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างนะครับหรืออยากให้เราทำคลิปแบบไหนนะครับก็แจ้งมาได้เลยครับถ้ามันเฮ้ยเราดูแล้วมันน่าสนใจเราจะนำมาทำเป็นคอนเทนต์ให้นะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับฟังแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเวลาเดิม 18:30 น.ครับสวัสดีครับ